แต่ว่าเอออันนี้เป็นอาศิรวาทประชาชนนะคือ แต่งวันที่สี่ แต่งวันที่สี่เมษายนนะฮะซึ่งเป็นวันที่หลายๆคนเขาเชื่อว่าเป็นวันที่มีเทวดา มาสร้างกรุงเทพมาเสกกรุงเทพนะฮะ แต่ผมตั้งคำถามว่าเทวดาเนี่ยเขาเสกกรุงเทพจริงๆหรือเปล่า วัดพระแก้วหรือป้อมพระสุเมรุที่อยู่ข้างๆเราเนี่ยป้อมนี้นะเป็นป้อมมีความสำคัญนะเพราะว่า เป็นป้อมเพียงสองป้อมจากยี่สิบกว่าป้อมที่กรุงเทพเคยอยู่ที่กรุงเทพเคยมีป้อมอยู่รอบๆเป็นสิ่งสวยงามแต่ผมถามว่าป้อมพวกนี้กำแพงพวกนี้บ้านต้นไม้หรืออะไรก็ตามเนี่ย เทพเขา ชี้นิ้วแล้วเขาเสกเองได้หรือเปล่า มันล้วนแต่มือ ล้วนแต่ตีน หยาดเหงื่อและน้ำตาของพวกเรานะครับผม กรุงเทพ เทพเสกได้ เองลือ ล้วนแต่ตีนแต่มือ ไพร่สร้าง เวียงวังวัดสะพรั่งพรือ ใครก่อกันหรือ ใหญ่เทพช่วยชื่ออ้าง ว่าตั้งกรุงเอง ปราสาททองอารามเรื่องเรืองสมัย ถามว่าทองทองใคร ถามว่าทองขูดรีดใครคืนกล้ำ โอ ว่าทิพยาลัย สวงสถิตสวรรค์สถิต งามวิสิตวิเศษล้ำ งามวิสิตวิเศษล้ำก็น้ำตาใคร เหงื่อไพรพลูพรั่งพื้นพระสุธา เจ้าข้าวจึงเหลืองเต็มนา ทั่วดาว ใช่โพศพเทวดา ใช่โพศพเทวดาได้เสกประทานแห่ ปองไพรไปปลูกข้าวหรือเจ้ามีเสวย เลือดใคร ไหลรังป้องปัตตพิน เลือดแน่เลือดไพรรินลังดาว พิภพกว้าง เลือดดิน เลือดดินจอมล้างดินแดงเดือด ใช่เลือดบนหลังช้าง ที่ล้างธรณี บุญแรงราษฎรหล่อเลี้ยงโลกา เป็นราชเป็นหลักคำนภาแผ่นล่า เหลือสิ่งเอกเหลือกว่าเอกบุญญามหาราชใดเทียมท่านเลย ขอนบ คำนับว่าขอนบคำนับว่าไพร่ฟ้า จงเจริญวัดวรยางกูลและอุดมการณ์ของวัดวรยางกูรจงเจริญ ศักดินาจงพินาศ ประชาราษฎร์จงเจริญศักดินาจงพินาศ ศักดินาจงพินาศ ขอบคุณมากครับทุกคน